มาแล้วครับ ขบวน 133 วันนี้ช้า 10 นาทีครับ กำลังจะผ่านหนองตูมครับผม หรือถนนมิตรภาพ อุดรหนองคายครับ ตอนนี้แสงไฟก็โผล่มาแล้วนะครับผม ว้าว เกือบโดนคานนะฮะ รถคันเมื่อกี้ที่ผ่าน เครื่องกั้นไปเมื่อกี้ฮะ เกือบโดนนะฮะ เรามา ดูขบวนต่อฮะ วันนี้ได้ QSY ทำมานะครับผม ไม่ทราบหมายเลขครับเดี๋ยวลองดูร่วมกันครับ
ดีแล้วลงแล้ว พวกเมื่อลงซาวอะไรตัวเปิดสัญญาณนั่นรถมันหลาย พกร133หนองตูมกั้นเรียบร้อย ผ่านได้เลย
มาแล้วครับ ซิงมาด้วยความเร็วครับ เต็ม speed QSY 5206ครับ ไปแล้วครับ ขบวน 133วันนี้ พ่อรอบีบ แต่ทักทายด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่าน เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณนะครับ